ผมไม่ได้มีปัญหาอะไรครับผมจบทุกอย่างแล้วผมแค่อยากมีความชัดเจนเรื่องสิทธิ์ของตัวเองที่ตัวเองมีสิทธิ์อะไรได้บ้าง ไม่ต้องการไปทะเลาะเบาะแว้งกับใครเพราะทุกวันนี้กับตัวเองก็ไม่ไหวแล้วคือตอนนี้เขาก็ไม่ได้บอกว่าเขากีดกันเรื่องอะไรนะแต่มันก็อย่างที่บอกว่ามันมีเหตุการณ์ที่เราต้องทำถ้าวันนี้ไม่ทำวันหน้าต้องเกิดขึ้นเรื่อยๆเพราะว่าการที่มีลูกเหมือนหนังเนาะหนังละครมันยังเห็นอยู่ว่าการที่เรามีลูกมันเป็นอยู่ขั้นกลางเนี่ย ถามว่าถ้าเกิดไม่มีลูกนี่เขาก็บ่เงินอยู่แล้วไม่ได้ไปสนใจอยู่แล้วเพราะอยู่ไผอยู่มันอยู่แล้ว
หลังจากประกาศเลิกลามาสักพักใหญ่สำหรับบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์กับแพรวพราวแสงทอง ล่าสุดก็มีภาพหนุ่มบิ๊กเข้าปรึกษาทนาย เกี่ยวกับเรื่องการดูแลลูกทั้งสองคนของทั้งคู่นะคะ ซึ่งงานนี้หนุ่มบิ๊กก็ออกมาชี้แจงในเรื่องนี้ เพราะว่าไม่อยากให้ถูกเข้าใจผิด คิดว่าเปิดศึกแย่งชิงลูกกัน เพียงแต่ไม่อยากให้มีปัญหากันทีหลังเพียงเท่านั้น บิ๊กจะชี้แจงยังไงบ้างไปฟังกันเลยค่ะ
ล่าสุดได้มีการถ่ายรูปกับทนาย
เขาไปปรึกษา เรื่องคดี
ปรึกษาทนาย
ปรึกษาทนายหรือเปล่าหรือว่าเตรียมฟ้องหรือยังไง
ก็ปรึกษาครบวงจรครับ ครบวงจรก็คือหลายๆเรื่องที่แบบมีปัญหาที่มันไม่ชัดเจนเราต้องการความชัดเจนหมายถึงว่าเรื่องของลูกครอบครัวอะไรเงี้ยเราไม่ต้องการชนะใครหรือต้องการไปแย่งชิงอะไรจากใครแต่เราต้องการความชัดเจน แค่นั้น
จริงๆวันนี้ตอนนี้ปัญหาหลักๆมันขึ้นอยู่กับเรื่องสมบัติกับเรื่องลูก
ลูกด้วยสมบัติด้วยแต่เราไม่ได้เอาไปทำเรื่องให้มันแบบเอามานะต้องอยู่กับฉันนะอะไรเงี้ยไม่ขอแค่ว่าชัดเจนเวลาไปมาหาสู่กันให้มันชัดเจน
เพราะว่าตอนนี้มันยังเคลียร์กันไม่ลงตัว
มันเป็น notice
การดูแลถูกไหมครับ
ครับ
สาเหตุจุดตัดสินใจที่ทำให้บิ๊กต้องเข้าพบทนาย
แบบต้องเอาเรื่องกฎหมาย
อุ้ยกว่าจะพบก็2 เดือนนะพี่2 เดือนเราก็ไม่คิดที่จะเจอทนายเลยเพราะมันไม่ใช่ประโยชน์ของเราแต่พอเรามานั่งคิดเอ๊ะเรารู้สึกว่าเราไม่ชัดเจนกับตัวเองแล้วต่างฝ่ายต่างไม่ชัดเจนเพราะฉะนั้นแล้วผมก็เลยโอเคงั้นก็เลยปรึกษาทนาย
อย่างพอถ่ายรูปกับทนายเสร็จแล้วกระบวนการทางกฎหมายมันจะเริ่มขึ้นเมื่อไหร่ครับ
เริ่มแล้ว
เริ่มแล้ว
ครับเริ่มแล้วฮะ
ยื่นโนติสไปแล้วยื่นไปแล้วนางบอกยื่นไปแล้วใช่ไหมคุณกิฟต์ที่
ยังไม่เดี๋ยวต้องถามต้องผมยังไม่รู้ว่าถึงขนาดว่าถึงเริ่มแต่ว่าเริ่มแล้วเริ่มทุกอย่างรวบรวมหมดแล้วแต่ว่าไม่รู้ว่ายื่น หรือยังนะ
ส่วนเราได้มีข้อเสนอตรงไหนมีข้ออะไรบ้างคะ1 2 3
ที่เราอยากได้
ที่เรา
ที่รู้สึกว่าคุยแล้วมันไม่ผ่านเลยต้องพึ่งทนาย
ก็3 ข้อที่เขาโพสต์ลงไปก็น่าจะชัดเจนนะทนายโพสต์หนึ่งเรื่องการปกครองสิทธิ์ก็คือ ผมไม่ต้องการปกครองเพียงผู้เดียวแต่ผมต้องการมีสิทธิ์ดูแลลูกบ้าง อะไรแบบนี้ใช่สองก็เป็นเรื่องของ ทรัพย์สิน ที่ควรที่จะ อาจบอกกันว่าก่อนหน้านี้คือพูดไปแล้วว่าไม่ได้แบ่งไม่ได้อะไรเนาะแต่ว่าพอตอนนี้กลับมาคิดใหม่ปัญหาดราม่าต่างๆที่มันเข้ามาผมก็เลยงั้นผมขอตัดสินใจใหม่ก็เลยขอชัดเจนเรื่องสมบัติด้วย แบ่งก็ค่อยแบ่งกันทีหลังให้ลูกแบ่งให้ชัดเจนก่อนแล้วก็ค่อยแบ่งให้ลูกอะไรแบบนี้เพราะกลัวไม่ถึงลูก
แล้วอีกเรื่องหนึ่งล่ะ
เรื่องที่3เป็นเรื่องของ การถ่ายวิดีโอหรือเผยแพร่คลิปของบุตรของเราโดยที่ไม่ได้รับอนุญาตซึ่งผมก็อยากจะบอกว่า ให้พ่อกับแม่ถ่ายแต่เพียงผู้เดียวถ้าคนอื่นจะถ่ายต้องรับอนุญาตก่อน
ซึ่งถ้าแม่ถ่ายได้เราโอเค
แม่ค่ะก็แม่เขามีสิทธิ์อยู่แล้วเต็มร้อยในตัวลูกเราก็เป็นพ่อก็มีสิทธิ์แล้วเต็มร้อยแต่คนอื่นที่ไม่ใช่พ่อแม่เราต้องมีการพูดคุยกันก่อนเพราะว่าการถ่ายคลิปลูกเรามันเป็นยอดวิวมันเป็นรายได้ที่เกิดขึ้นมหาศาล
เออ อืม อืม
อะไรครับที่ผ่านมาไม่เคยพูดนะแต่ตอนนี้ก็ต้องพูดอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อืมเรารู้สึกไงว่าก่อนหน้านี้เขาให้สัมเขาเคยโพสต์ว่าเรื่องในเรื่องส่วนตัวควรจะคุยกันส่วนตัวไม่ควรจะคุยกันส่วนรวม
หมายถึงเรื่องส่วนตัว
หมายเรื่องส่วนตัวเราสองคน
อ๋อ
ก็ควรคุยกันในบ้านก่อนก่อนที่จะออกมาเผยแพร่เพราะว่าตัวบิ๊กเองได้มีการ
ไม่ควรจะไปคุยผ่านไลฟ์สดหรืออะไรเงี้ย
ก็
โพสต์
อืม
คุยได้ไหมคุยไม่รู้เรื่อง
เออ
คุยไม่รู้เรื่อง
อืม
คือคุยไม่รู้เรื่องถ้าคุยเรื่องคงไม่ได้มาเป็นแบบนี้ใช่ไหมฮะ
อืมอืม
ครอบครัวหนึ่งถ้าคุยกันรู้เรื่องยังไงก็ไม่มีทางที่จะมา
อืม
อืมอืมอืม
ให้คนรู้แต่ในเมื่อ
เรากลัวว่า
<laughs>
เรากลัวว่ามันจะบานปลายไปไหมคะหลังจากที่แบบหลังจากนี้ไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย
บานปลายเรื่องอะไรฮะ
ไปเลยกูรู้สึกว่ามันจบไม่ลง
อย่างวันเนี้ยบิ๊กได้ออกมาพูดต่อหน้าสื่อแล้วแหละเออแล้วเนี่ยกลัวไหมว่า
เออเออ หลังจากนี้เขา
หลังจากเนี้ย
กลัว
จะไป
กลัวทัวร์จะมาลงฝั่งเพราะแบบว่ามีแต่ฝั่งเราพูดอย่างเดียวแต่ฝั่งเขา
จะมีการแบบว่าอะไรยังไงจะเกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
เออ
กลัวเรื่องราวมันจะจบไหม
คือ คนเงียบก็ไม่ใช่แบบคนที่เงียบไม่ได้แปลว่าเขาไม่ทำอะไรนะ
อ่า
อ่า
เพราะหลายคนมองว่าเขาเก็บหลักฐานอยู่
ใช่ เอาละ หลักฐานอะไรเอ่ย
พี่ตีเออ
เออ
จะเอ่ยชื่อกูทำไม
ผมไม่ได้มีปัญหาอะไรกับใครนะผมไม่ได้มีปัญหาอะไรกับใครผมจบทุกอย่างแล้วผมแค่อยากมีความชัดเจนเรื่องสิทธิ์
เออ ครับ
ของตัวเองที่ตัวเองมีสิทธิ์อะไรได้บ้าง
อ่าอ่า
ไม่ต้องการไปทะเลาะเบาะแว้งกับใครเพราะทุกวันนี้กับตัวเองก็ไม่ไหวแล้ว
บิ๊กแล้วหลังจากนี้ทนายเขาแนะนำอะไรตัวบิ๊กบ้างอย่างเช่นแบบก่อนหน้านี้บิ๊กได้มีการโพสอะไรเงี้ยเขาหรือว่าเขาให้พอแล้วหรือให้ทนายจัดการอย่างเดียวเลย
เขาก็บอกอย่างว่าไม่ต้องพูดอะไรแล้วเดี๋ยวผมจัดการเองอะไรแบบเนี้ย
ก็คือจะไม่เห็นบิ๊กในการที่จะเรียกร้องอะไรอย่างเงี้ยเพราะบิ๊กยื่นทุกสิ่งทุกอย่างให้กับทนายจัดการหมดแล้ว
ก็ต้องมีถ้าเกิดมีแหย่เข้ามาเหมือนล่าสุดที่ผมโพสต์เรื่องการแบบไปหาลูกอะไรเงี้ยแล้วเขาหาผมแบบพูดทำไมอะไรอีก
อืม
ถ้าไม่มีต้นเหตุผมจะพูดทำไมผมจะเอาเรื่องอะไรพูดได้ผมก็อยู่กับผมไปวันๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อืม อืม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 
แค่ไปหาลูกชั่วโมงเดียว
เออ
คือ
โอ้ยเป็นเรื่องเป็นราว
เรารู้สึกว่าไม่โอเคที่เขามาคอมเมนต์ว่าเราเอาลูกไปทำคอนเทนต์ใช่ไหมคะ
ใช่ก็อย่างที่โพสต์ชัดเจนเลยสามารถพูดซ้ำได้อีกว่าเราก็ไม่โอเคจริงๆเพราะมันเป็นลูกเราบุตรเราถ่ายมาตั้งแต่ลูกเราอยู่ในท้องนู่น
อืม
ครับแล้ว
ส่วนที่ดีเราก็ชมอันไหนไม่ดีเราก็ไม่ดีอันไหนว่ามันไม่ผ่านเราก็บอกว่าไม่ผ่าน ครับ
เห็นว่าทนายมีการไปยื่นแล้วแล้วทีเนี้ยถ้าสมมติมีการเพิกเฉยต้องขึ้นศาลพี่บีก็พร้อมขึ้นศาลไปเคลียร์กัน
พร้อมตลอด
แต่ว่ายังไม่มีกำหนดวันใช่ปะที่เขามาถึงตัวบิ๊กบิ๊กทราบยัง
ยังไม่กำหนดเลยเพิ่งยื่นไปไม่อีกกี่วันเอง
เออ
2-3 วันที่เพิ่งคุยกับทนายไปครับ
แต่เหมือนพี่
แล้ว
เนี่ย
ทนายเขาก็โพสต์ว่า
ทางฝ่ายเขา
อีกฝ่ายก็เหมือนมีทนายดีๆพร้อมที่จะมาต่อสู้ในเรื่องนี้เหมือนกัน
เออเหมือนกันที่จะต่อสู้กับเรื่องนี้
ตรงนี้หวั่นไหม
ผมไม่ได้ไปต่อสู้เขานะ
เออ
ผมไปเรียกร้องสิทธิ์ตัวเองเฉยๆผมไม่ได้ต่อสู้ใครเลยเพราะว่า ไม่ต้องการไปต่อสู้กับคำว่า คนที่มันเคยอยู่ด้วยกันน่ะคนมันเคยรักกันน่ะไม่ได้อยากไปเป็นศัตรูกับใครแต่ว่าในเมื่อมันมีองค์ประกอบหลายๆอย่างที่ผมเข้าหาลูกไม่รู้เรื่องผมก็ต้องโอเคชัดเจนแค่นั้น
ตั้งแต่พอเกิดเรื่องเนี้ยไม่ได้มีการเคลียร์ส่วนตัวกันบ้างยังหรือว่ายังเลยก็คือ
ก็พูดคุยอยู่
อ๋อก็ยังคุยกันอยู่ได้ใช่ไหม
พูดคุยแบบ พิมพ์
แต่คือมันจบไม่ลง
จบไม่ลงจบไม่ลงครับจบไม่ลง
คุยแล้วมันจบไม่ลง ไม่งั้นใน part ของความเป็นพ่อเรา กับสิทธิ์ดูแลลูกนะวันนี้มันเป็นยังไงบ้าง
คือตอนนี้เขาก็ไม่ได้บอกว่าเขากีดกันเรื่องอะไรนะแต่มันก็อย่างที่บอกว่ามันมีเหตุการณ์ที่เราต้องทำถ้าวันนี้ไม่ทำวันหน้าต้องเกิดขึ้นเรื่อยๆเพราะว่าการที่มีลูกเหมือนหนังเนาะหนังละครมันยังเห็นอยู่ว่าการที่เรามีลูกมันเป็นอยู่ขั้นกลางเนี่ย
อ่าอ่าอ่า
ถามว่าถ้าเกิดไม่มีลูกนี่ เขาก็บ่เงินอยู่แล้วบ่ได้ไปสนใจอยู่แล้ว
อ่าอ่า
เพราะอยู่ไผอยู่มันอยู่แล้วแม่นบ่สันแต่วันนี้เรามีลูกที่เป็นแก้วตาดวงใจเราอยู่ตรงนี้
อ่าอ่า อ่า
ซึ่งคำว่าพ่อแม่มันตัดกันไม่ขาดมันต้องเห็นกันจนลูกโต
อ่าอ่า
ทำไมถึงต้องสร้างศัตรูทำไมเราไม่ปรองดองกันล่ะอะไรแบบเนี้ย
อ่า
คุยกันไม่รู้เรื่องสิจริงๆนะครับ
อ่าแสดงว่าเราไม่อยากให้ลูกมองว่าพ่อแม่มีปัญหากันขนาดนั้นตามข่าว
ใช่ ไม่อยากให้มองว่าพ่อแม่ต้องมาขึ้นศาลอะไรอย่างนี้เอ้าถ้าไม่อยากให้มองทำไมต้องไปขึ้นศาลล่ะ
อืม อ่า
ก็ในเมื่อมันทำอะไรยากมันก็ต้องชัดเจนเพราะว่าอนาคตยังไงก็ต้องเกิดขึ้นอยู่แล้ว
อ่า
บิ๊กพี่ขอถามความรู้สึกน้องหน่อยสิพอเวลามันเกิดเรื่องราวอย่างเงี้ยพี่ลูกเราก็โตขึ้นทุกวันทุกวันอะไรอย่างเงี้ยเขารับรู้อะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้เรามีวิธีการคุยพูดคุยกับ
ครับครับ
หรืออธิบายยังไงกัน
เขาปรับความเข้าใจเขายังไง
คือเอาจริงทุกวันเนี้ย เรามีสิทธิ์อธิบายให้ลูกฟังได้ไม่ใช่ว่า ไม่ให้ดูไม่ให้ดูปิดไปเลยบล็อกอันนี้ไม่ชอบพ่อไปถ่ายงานคือพ่อน่ะทำงานเป็นอินฟลูเอนเซอร์ เหมือนเอาตรงๆว่า เราเป็นพ่อค้าขายก๋วยเตี๋ยวเนาะ เราต้องสอนลูกเราทำก๋วยเตี๋ยวสิ ลวกเส้นทำเส้นเหมือนเราลูกเราต้องรู้จักทำคอนเทนต์ทำคลิปทำอะไรเราก็ต้องสอนเขาเขาต้องไปทำกับเราอย่างเงี้ย คือบางคนจะบอกว่าผมเอามาทำเป็นคอนเทนต์เนาะ
อืมอืมอืม
ก็ยกตัวอย่างว่าพ่อขายก๋วยเตี๋ยวเขายังสอนลูกเขาลวกเส้นมาเก็บจานเก็บถ้วยในอาชีพของเขาเราเป็นพ่อเหมือนกันครับ
แต่ลูกเราเข้าใจใช่ไหม
คิดว่าลูกเราจะมี
เข้าใจเขาชอบแต่ว่าวันไหนที่เขาไม่ถ่ายเราไม่ถ่ายนะ
อ่าอ่าก็คือเราก็ให้สิทธิ์ในการตัดสินใจของเขาด้วย
เต็มที่ครับเต็มที่
แล้ววันนี้เราอยากให้เรื่องตรงนี้มันจุดไอ้จบยังไง
เรามองไว้ยังไงไว้
เรามองยังไงว่าอยากให้มันลงเอยยังไงนะตรงวันนี้
ผมมองว่าทุกอย่างต้องชัดเจนโอเคสมมติการเลี้ยงลูกการอะไรเงี้ย จันทร์ถึงศุกร์คุณจะเท่านี้นะเสาร์ถึงอาทิตย์คุณจะเท่านี้นะให้เป็นแบบนี้ดีกว่า
อ่า
เราอย่าว่าเธอไปคนนั้นเธอผู้หญิงไปเธอเอาผู้ชายฉันเอาผู้ชายมาผมไม่ทำอย่างนั้นเพราะมันเป็นการแยกบุตรออกจากกันมันเป็นสิ่งที่ไม่ดี
อืม
อือฮึ
ต่อเด็กครับ
ก็คือต้องการความชัดเจนหนึ่งสองสามสี่อะไรอย่างเงี้ย
ชัดเจนฉันจะไปรับลูกนะวันศุกร์ถึงวันอาทิตย์
โอเค
ให้ศาลออกคำสั่งอะไรสิหรือให้ใครออกคำสั่งที่เขามีสิทธิตามกฎหมาย
อืม อืมอืม
อะไรแบบนี้ครับ
อืมบิ๊กที่ผ่านมาพอมันมีข่าวนี้มา
นั่นแสดงว่าที่ผ่านมาเราจะไปรับลูกแล้วคือเราไม่สามารถไปรับได้
รับได้แหละแต่มันอาจจะมีความชัดไม่ชัดเจนอะไรแบบนี้
ได้แต่ว่ามันมีไม่ชัดเจน
อาจจะมีนิดนึง
ครับ นิดนึง
อ่า
ไม่ได้ทำอันนี้ไม่ได้
จริงๆพี่ถามที่ผ่านมาพอมันมีข่าว
ใช่ไม่อยู่ไม่บ้างไปนั่นไปนี่โอเคละนะก็ต้อง
อ่า
มีข้อแม้เยอะ
ทำให้มันชัดเจน
ที่ผ่านมาพอมันมีข่าวนี้มันมีผลกระทบต่อหน้าที่การงานเรามากับวงเราไหมกับค่ายเราไหม
หน้าที่งาน
กับ
ข่าวที่เป็นทุกวัน มีงานทุกวันนี้ก็เพราะข่าวไอ้นี้แหละที่มันเป็นแบบนี้แหละใช่ที่ผมมายืนตรงนี้ก็เพราะข่าวไม่งั้นผมคงไม่ได้มายืนตรงนี้แต่ว่าไม่ได้อยากมีชื่อเสียงเพราะข่าวอะไรแบบนี้ แต่เราก็มี FC อยู่แล้วตั้งแต่แรกอยู่แล้วแต่ว่าพอมันเป็นเรื่องเป็นราวก็มีคนรู้จักมากขึ้น ครับแต่ไม่กระทบนะงานเราเพราะว่าเราชัดเจนตลอดแล้วเราเป็นคนที่พูดความจริง
เออ
ครับ
ฟ้องไหมจ๊ะพวกที่
แล้ว
แล้วเราคิดว่ายังไง
เข้ามาคอมเมนต์ด่าเพราะว่านานๆทีจะเจอตัวบิ๊กเข้ามาในกรุงเทพสักทีอะไรเงี้ยคนที่เข้ามาคอมเมนต์เราพูดจาไม่ดีอะไรเงี้ยสำหรับเราจัดการไหม
ถ้าฟ้องก็คงต้องประมาณหมื่นคนแสนคน ไม่ต้องทำอะไรแล้วล่ะนั่งฟ้องแต่คนอยู่นั่นใช่ปงถึงเรื่องการฟ้อง
นั่งแคปเหรอ
อืม
คนคอมเมนต์หนึ่งคอมเมนต์ก็คือเขาสนใจเราแล้วนะ
อ่า
คือคุณมีคนรู้จักแล้วนะ
อืม
อ่า
เขาแค่คอมเมนต์มาอย่างนั้นนี้ไปไล่ฟ้องเขาเนี่ย ผมว่ามัน
เหนื่อยเปล่า
แต่บิ๊กก็จัดการด้วยการที่พูดไปเลยตรงนั้นเลยใช่ไหม
ขำมันขำอ่ะ ใช่ ใช่เราตอบกลับภายในโซเชียลเลยแต่ไม่ฟ้องเพราะฟ้องต้องใช้เงินฟ้องด้วย
อืม
ไม่ได้ใช้แค่ฟ้องเฉยๆนะ
เออ
ครับ
อืม
อะไรเพิ่มไหม
โอเคไหม
แล้ว แล้วอย่างบิ๊กดำเนินการทางกฎหมายแล้วคนที่เขากำลังเลี้ยงลูกให้อยู่คุณลุงกับคุณป้ากลัวว่าจะมองหน้ากันไม่ติดหรือมีปัญหากันไหม
ผมว่าถ้าไม่ทำยิ่งมองไม่ติดต้องทำให้มันชัดเจนเลยโอเคนะเราอย่างนี้เนาะเราได้ คำสั่งนี้แล้วเราจันทร์ถึงศุกร์เนาะผมมีหน้าที่เสาร์อาทิตย์เนาะจะเป็นแบบสบายสบายใจเลยเนี้ย
เออ
ไม่มีใครแบบว่า คิดไปเองอะไรเงี้ยนะครับ
อ๋อแสดงว่าณวันนี้แค่ต้องการความชัดเจน
แล้วทุกวัน
ถูกต้องครับ
เท่านั้น
อืม
นี้ที่เราวิดีโอคอลหาลูกเราผ่านใคร
ก็ผ่านป้าแจ๋วเลยครับ
อ๋อ
โทรหาป้าแจ๋วเลยแต่บางทีลูกเขาโตแล้วเขากดมาเอง
ก็คิดถึงพ่อ
ใช่ ลูกเขาโตแล้วเขาก็จะกดโทรหาพ่อเองแต่บางทีพ่อโทรไปเขาก็จะรับสายแล้วเขาจะหันให้ในตะเขาจะยื่นให้ในตะเลยอะไรเงี้ยครับ
อืม มันมีบางมุมไหมคะที่แบบความเป็นเด็กเขาก็ไม่ได้อยากให้ลุงกับป้าถ่ายคอนเทนต์แบบอยู่ตลอดเวลาถ่าย
มันก็มีอยู่แล้วเหมือนผมอ่ะเหมือนผม
แต่บิ๊กเคยสั่งห้ามเขาไหม
อะไรนะ
ฝั่งเขาอะ
ห้าม
หมายถึงในการทำอะไรอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ย
ไม่เคยสั่งห้ามใครเลยจนคนรอบข้างเขาก็มีรายได้กันหมดเงินเพจเดือนหนึ่งกี่แสน
อืม
คนในหมู่บ้านที่เป็นญาติพี่น้องถ่ายรูปผมเอาไปลงโซเชียลมีเดีย เดือนหนึ่งได้รายได้ 5-6 หมื่นโดยที่ไม่ลงทุนอะไรเลยแค่เดินมาผ่านว่าเราถ่ายคลิป
ไปทำบ้างโอเค
อะไรแบบเนี้ยสูงสุดเป็นแสน2 แสนเราไม่เคยว่าจนคนมันบอกตรงเขาเลยเรียกว่าหมู่บ้านยูทูบเบอร์ช่วงนึงเนาะ
อือฮึ
อารมณ์กกอก
ใช่หมู่บ้านยูทูบเบอร์คือทุกคนเวลาเรามีกิจกรรมที่หมู่บ้านเขาก็ตามเข้ามาถ่าย
ก็ยอดวิวได้
ใช่แล้วก็เป็นรายได้
กกอกโมเดล
บาง
ใช่เราก็ไม่เคยห้ามเลยว่าคุณถ่ายเราเอามา
กกอกโมเดล
40-50% คุณถ่ายเราเป็น partner เอามาสิ
อ่าหนู
มีแต่อยากให้เขาได้เป็นรายได้แบบช่วยเหลือกันไปอะไรแบบนี้
เรื่องการทำโรงสีข้าวเราคิดว่าเขาโต้กลับเราไหม
อะไรนะ
ที่บอกว่ารายได้เขาไม่ได้แบบมาจาก
อ๋อลงสีข้าว
อ่าอ่าอ่า
อันนี้ผมไม่รู้นะว่าอะไรยังไงเพราะว่าผมเพิ่งอยู่ที่5 ปีก็ไม่รู้ว่าอะไรยังไงเขาจะ อะไรขนาดไหนแต่ว่าอาณาจักรที่เพิ่งสร้างก็สร้างตอนที่ผมอยู่นะ
ตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนการปรึกษาทนายอยู่นะคะ ถือว่ากันไว้ดีกว่าแก้ เคลียร์กันให้ชัดเจนจะได้ไม่มีปัญหาตามมาทีหลังค่ะ